นี่ครับต้นยางครับผม สามสิบรังนะครับ มาเจอช้านะครับเพิ่งแก่หมดแล้วนะครับเพื่อนๆ
เกี่ยวเขาวางอยู่วัด
อยู่เนี่ย
นู่น อะไรจริง
อืม
ช่วย
นี่ครับกิ่งล้างนะครับ ยางลายรังนะครับเจ็ดแปดรังนะครับเฉพาะกิ่งล้างนะครับ ขอไพ่บ้างนะครับใต้ไม่เห็นครับผม ใต้เห็นเก็บมุมนี้นะครับ
ช่วงหลังๆมีหัวอยู่ในหัวมีหัวหน่อยมีอยู่โน
อืม เกก็ก็ปี
อืม เกยังแรงเลย รุนแรงเลย
อืม ถ้าเห็นไม่กี่รังนะครับบางมุมบางเหลี่ยมมันลบ ลบตามยาวกิ่งนะครับเพื่อนๆนี่ก็ นับคราวๆอยู่นะครับ โกนสูงนะครับโกนอยู่ใน ฮุบเลยนะครับแล้วก็ดิ่งขึ้นนะครับอะไรแบบนี้มันไม่สูงนะครับแต่สูงมากครับผมตอนนี้
เกยังแรงเลย
ไม่รู้ว่าตีบ้านร้างไหมนะครับนี่เพิ่งมาน่าจะมาช่วงเดือนสี่นะครับ นี่กับผมหลังไงครับผมโอ้ ร้างครับ นี่ก็เพื่อนๆเราที่ต้องครับผม อย่างได้นะครับแบบนี้ครับอ๋อ ยังโอเคนะครับ นี่ครับโอ้ นี่ถ้าพาตั้งซี่มาปล้ำเลยนะครับเพื่อนๆตอนนี้ ต้องโรยสองรอบถูกรังเลยนะครับทำแบบนี้ นี่ครับเพื่อนๆอย่างที่ทำครับผมใหญ่อีกแล้วครับผม โอ้โห ทอดเยอะนะครับอย่างนี้ครับแต่ก็ยังได้มั้งนะครับเพื่อนๆ เรื่องที่เท่ครับผมเพื่อนๆ สุดเอื้อมครับผม ถ้าเก็บรังนี้นะครับเพื่อนๆ ต้องรีบนะครับ